สวัสดีครับโอเล่ Channel ครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาเที่ยวทุ่งครับผม วันนี้มาเที่ยวทุ่งครับผม นี้เป็นวันแรกหนาวของปี นี้ครับผม ปีนี้ครับผม เนี่ยทุกคนดูนี่ครับผม อันนี้ไม่ใช่อะไรนะครับผม นี่เป็นน้ำแข็งครับผม หนาวแรกครับผม ขนาดหนาวแรกนะครับผม ยังแข็งขนาดนี้ครับผม นี่หนานะครับผม หนานะครับผม อยู่ครับผม โอ้ นี่ครับผม โอ้ นี่ครับผม โอ้ นี่ครับผม หนาขนาดนี้เลยนะครับผม หนาขนาดนี้เลยนะ นี่ครับผม เนี่ยยาวมากครับ หนาวแรกนะครับผม เนี่ยหนาวแรกนะครับผม เนี่ยเล่นสเก็ตสกีได้เลยครับ เล่นเล่นได้เลยครับผม วิ่งได้เลยครับผม นี่แหละครับผม ยาวไปเลยครับผม ตามคลองนี้ครับผม นี่แหละครับผม หนาวแรกนะครับผม หนานะครับผม หนาหนาหนาครับผม หนาหนา เดี๋ยวเล่จะหยิบให้ดูครับผม โอ้จะขึ้นได้ปะเนี่ยครับผม เนี่ย นี่ไงครับผม เอาขึ้นมาแล้ว เนี่ยครับ หนาวแรกของปีนี้ครับผม <laughs> นะครับ เป็นหนาวแรกของปีครับผม นี่เป็นหิมะนะครับ ขาวขาวนี่ไม่ใช่อะไรนะครับผม ขาวขาวนี่หิมะนะครับ นี่นะครับผม เนี่ยหนาวแรกของปีเนี่ยครับผม นี่ไอนะครับผม น้ำแข็งนะครับผม ไม่ใช่อะไรนะครับผม น้ำแข็งนั่นเนี่ย น้ำแข็งครับผม หนาขนาดนี้เลยครับผม นี่เพิ่งเริ่มแรกนะครับ วันแรกเลยครับผม เนี่ย เดี๋ยวเลยจะโยนให้ดูครับผม <laughs> นี่ไงครับ นี่ไงครับ โอ้ หนาวเย็นขนาดครับผม สุดยอดครับผม โอเล่ก็ขอขอบสั้นๆนะครับผม กินสั้นๆครับผม กินสั้นๆนะโอเล่ก็ขอขอบคุณนะครับผม <laughs> นี่นะครับผม นี่ครับผม หนาวแรกนะครับผม หนาวแรกของปีนี้ครับผม โอ้ สุดยอดครับผม <laughs> เนี่ยครับผม เดินสบายครับ ในในน้ำนะครับผม ในน้ำนะ เดินสบายเลยครับผม เดินสบายนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านครับผม ขอขอบคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้โอเล่นะครับผม โอเล่จะทำคลิปซอสครับผม สั้นครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้กอเล่ทำคลิปด้วยนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผม ขอขอบคุณนะครับ Thank you so much. Welcome, welcome to come to my Ole channel, Ole channel. Thank you, thank you so much.